มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ไปพบกับคุณป้าแป๋วหญิงชราวัย เจ็ดสิบ ปีค่ะ ถึงแม้ว่าจะดิ้นรนในการหาเลี้ยงชีพด้วยตนเอง แต่คุณป้าแป๋วก็มีน้ำจิตน้ำใจที่ยิ่งใหญ่เป็นอย่างมากนะคะ ตำส้มตำขายในราคาไม่แพงเพื่อที่จะให้ผู้ที่มีรายได้น้อยเนี่ยสามารถจะซื้อกินได้ ส่วนใครที่ไม่มีเงินจ่าย คุณป้าแป๋วจัดให้ค่ะสามารถกินได้ฟรีเลย ความสุขที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ของคุณป้าแป๋วและคนที่ได้รับการแบ่งปันจากคุณป้าแป๋วเป็นอย่างไรบ้าง ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
ป้าแป๋วหญิงชราวัย เจ็ดสิบ ปี ยึดอาชีพขายส้มตำไก่ย่างรสเด็ด แถวบริเวณถนนพระสัง บริเวณหน้ามูลนิธิการกุศลตากรี จังหวัดนครสวรรค์ ร้านส้มตำไก่ย่าง ป้าแป๋วรสเด็ด เป็นเพิงเล็กๆ มีน้องชายเป็นลูกมือคอยย่างไก่ขาย สองคนพี่น้อง เปิดร้านส้มตำไก่ย่าง มานานกว่า สามสิบ ปี ที่ร้านขายส้มตำโบราณ ที่มีรสเด็ดขึ้นชื่อของตากรีอีกร้านหนึ่ง และราคาไม่แพง ส้มตำถุงละ สามสิบ บาท ไก่ย่างไม้ละ สิบ บาท ทำวันละ ยี่สิบ โล ข้าวเหนียว สิบ ถัง ขายหมดทุกวัน ที่ขายในราคาถูก เพราะเปิดโอกาสให้ผู้มีรายได้น้อย ได้กินได้ ใครไม่อิ่ม ป้าแป๋วก็แถมด้วยก็มี ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นชาวบ้านไม่ค่อยมีเงิน ตนเองเห็นใจลูกค้าจึงขายในราคาปกติ ช่วยประคับประคองลูกค้าที่มีรายได้น้อย ได้มีเงินมาซื้อกินได้ เพื่อช่วยเหลือแบ่งปัน บางครั้งมีคนแก่ขึ้นรถไฟมาลงสถานีบ้านตากรี และไม่มีเงิน เดินมาขอกินส้มตำที่ร้าน ป้าแป๋วก็ทำให้กินฟรี ในยามตกยาก เราต้องช่วยกัน
ก็ขายมาได้เรื่อยๆพอแม่เสียก็เลยมาขายตำส้ม หาบส้มตำขาย หาบขายได้จานละบาทนะก่อนเงินหายากแต่ก็ก็ของอะไรมันก็ถูกอ่ะ ก็อยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้ ส้มตำก็มีปูปลาร้าตำไทยไข่เค็มตำหอยดอง แค่นั้นแหละพวกยำเยิมอะไรไม่ได้ขายทำไม่ไหว <laughs> ก็ทำเท่าที่ทำไหวนั่นแหละถ้าทำไม่ไหวก็หยุด
รวมด้วยช่วยขายกับร้านที่มากด้วยน้ำใจ คืนกำไรให้กับสังคม ขายถูกแจกฟรี ที่หนำซ้ำ ป้าแป๋วตำส้มตำถึงเครื่อง อร่อยจนลูกค้าต้องมาซื้อกินอีก ไก่ย่างก็รสเด็ด อร่อย ไม่แพ้ไก่ย่างทั่วไป ราคาก็ถูก ไก่สดใหม่ ทุกวัน ป้าแป๋วก็อายุเยอะแล้ว ก็จะขายราคาแบบนี้ ไปจนกว่าจะทำไม่ไหว หากใครจะมาลองลิ้มชิมรสแถวบริเวณถนนพระสัง บริเวณหน้ามูลนิธิการกุศลตาคลี ทางร้านป้าแป๋วเปิดขายตั้งแต่เวลา แปดโมงถึงห้าโมงครึ่ง ขายทุกวัน มาช่วยกันอุดหนุน คนดีมีน้ำใจนะจ๊ะ และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพอว เอ็ม เฮิร์ฟ ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ